เอาหยังมากิ๋นแลงกันครับวันนี้ มาครับมาครับมาครับ สวัสดีครับพี่น้องอาผมโยโย่เอาหยังมากิ๋นแลงวันนี้เสนอเมนู พริกหนุ่มยัดไส้ครับ อุ่นข้าวเหนียวไว้กินตัวนี้สักน้อยครับ ตำเครื่องกันก่อนเนาะเริ่มจาก เกลือครับ ฮากหอมป้อมหรือว่าฮากผักชีเนาะ ตำฮากหอมป้อมให้แล้วก่อนนะ หอมเตียม หอมแดง พริกไทยนะฮะ ผงปรุงรส ชูรสตามชอบนะ ตำต่อจนแหลวเลยครับ หมูสับมาใส่กระมังเตรียมไว้ เครื่องที่เขาโคลกไว้ตะกี้ครับที่เขาตำไว้ตะกี้เนาะ ไข่ไก่ใส่ลงไปเลยครับ น้ำมันพืชนิดหน่อยนะฮะ น้ำมันพืชนี่จะย่างให้มันนุ่มนะครับเนาะ กวนส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ ใบหอมป้อมนะครับ ซอยหยาบๆสักหน่อยเนาะ ต้นหอมถ้ามีก็เอามาใส่ได้ครับ หรือบางบ้านใส่แผวใบขิงบุ่นนะฮะเนาะแล้วแต่คนมักคนชอบครับ ใส่ลงไป ก้นผสม ในหมูที่เฮามักไว้ตะกี้เนาะ นี่ฮะ แค่นี้ก็แบบ นุ่มหอมเหนียวแล้วครับนี่ สูตรเอาหยังมากิ๋นแลงก็มีแค่นี้แล้วครับ พริกหนุ่มหรือว่าพริกหยวกนะครับเดี๋ยวเราจะกรีดมันออกเนาะ ต้องใจมีดปลายแหลม กรีดครับ เสร็จแล้วขูดไส้ข้างในเนาะ ออกให้หมดนะครับเพื่อจะมาให้มันเผ็ดเนาะครับเนาะ แล้วก็มันจะได้เป็นช่องว่างให้ หมูที่เขามักไว้เข้าไปสอดไปใส่ได้ครับ เอาไปยัดไส้ได้เนาะครับเนาะ ขูดประมาณนี้นี่ฮะ เอาไส้ในมาออกเลย นี่ฮะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเนี้ยไว้ให้หมดเลยนะครับ ทำการยัดไส้แล้วครับผม หมูเนาะครับเนาะยัดไส้ประมาณนี้นะฮะ เขาอยากกินมาได้อยากขายนะครับเนาะผมจะยัดแบบสะใจสะใจไปเลยครับ เสียงที่ท่านได้ยินซอดซอดซอดนั่นคือเสียงของการทอดหมูสามจั้นนะครับวันนี้มีหมูสามจั้นทอดด้วยครับผมเอามากินกับนี่แหละเนาะมันน่าจะเหมือนน้ำพริกหนุ่มอะเนาะครับยัดใส่ไปเลยเอาแบบสะใจสะใจครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเตรียมเอาไปย่างไฟอ่อนๆนะครับเนาะเอาพริกยัดไส้ของเราลงไปปิ้งเลยครับนี่ถ้าทานไฟแห้งนะครับพริกจะไม่ไส้จะบ่สุกเนาะต้องใจไฟอ่อนๆหรือว่าไฟกลางครับผมจะใจฝาหม้อควบไว้นะครับคือมันละอุอยู่ในนี้เนาะครับเนาะมันจะได้สุกทั่วถึงครับหมูบางส่วนเริ่มแข็งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองกลับด้านพอนะครับเนาะจะได้เอาตั้งนี่ไปปิ้งให้มันหอมพอนะครับเนาะเออไอ้ร้อนนะฮะไล่กลับด้านเลยครับอันไหนที่มันมาแข็งก็บ่ต้องกลับเตือนนะครับเดี๋ยวมันจะยวดเนาะครับเนาะเดี๋ยวไล่กลับให้หมดเลยเนาะอ่ะกลับประมาณนี้ฝาหม้อควบไว้แหมกำครับกลับแหมรอบก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะครับเนาะนี่ฮะอุ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนอืมสวยงามครับสวยงามนี่ครับกำลังดีนะครับนี่หอมขนาดเดี๋ยวตักใส่จานจิ้มพร้อมกันเลยครับหมูสามชั้นทอดนะครับเนาะแต่งแต่งไปจุ๊บจุ๊บมาครับมาครับมาครับพี่น้องอามาจิ้มพริกหนุ่มยัดไส้สูตรว่าอย่างมากินแรงครับผมครับเอาหมูทอดน้ำปลานะครับเนาะมาแอมด้วยนะครับอืมเหมาะอืมกินกับข้าวเหนียวอุ่นๆนะครับเนาะเหมาะขนาดครับหรือว่าไผ่มามักเพชรก็จกกินทั้งในก็ได้ครับนี่อุ้ยฮ้อนนี่ฮะอืมเหมาะส่วนผมมักเผ็ดเนาะกินนะครับเน็ตแต่ครับเมนูนี้ลองเอาไปเนี้ยเอาไปทำเอาไปทานกันได้นะครับอืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เฟซบุ๊ก และ YouTube ช่องเอาหยังมากิ๋นแลงเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ